สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย จากห่างหายกันไปนานนะจ๊ะทุกคนค่ะ หลังจากไปเที่ยวปีใหม่กลับมาแล้วก็มารีแคปพระเอกฟอสสิทธิชัย พระเอกหนุ่มน้อยหน้าหวานหน้ามนนะคะ พระเอกใหม่ของระเบียบวาทะศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ฮะ อันนี้แม่ผู้ใหญ่นี่ก็สังเกตมาเบิ่งหลายรูปแล้ว หลายเทื่อแล้วของฟอสสิทธิชัยนี่ อันรู้สึกว่าแต่งชุดเพชรนี่นับมื้อสิขึ้นเด้ ราศีสิจับเด้พี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งรูปนี่ แต่ก่อนหน้าเพิ่นนี่สิแต่งออกมานี่ก็ยังสิมีหม่องติหม่องนี่ ข้อยก็มาเบิ่งอยู่ ฟอสคือหน้าตาคือแต่งชุดพงชุดเพชรคือแต่งขึ้นแท้ เริ่มดูดีขึ้นพี่น้องเบิ่งเอา แล้วบัดนี้พวงมาลัยน้ำจงน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องนี่ก็ให้การต้อนรับดีมาก ฟอสก็ดีพี่น้อง ข้อยนั่งซอมเบิ่งอยู่เด้อ บ่แม่นว่าข้อยบ่ซอมเด้อ ข้อยบ่ค่อยได้รีแคปฟอสสิทธิชัยนี่ ข้อยซอมเบิ่งถึงการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาของน้องอยู่ตลอดเวลาได้ แต่ซุ่มเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย คือเห็นถึงการพัฒนา อันที่ว่าเห็นน้องลำอันเรื่องต่อกลอนก็ดีขึ้น บัดนี้มาเบิ่งใส่ชุดพงชุดเพชรนี่ก็ดีขึ้น แปลว่าเพิ่นปรับลุคเพิ่นได้แล้ว เพิ่นเริ่มฮู้จักแล้วว่าลุคเพิ่นนี่ต้องแต่งออกมาแบบใดละดูดงดูดีนี่ นี่ชุดนี่ แต่งหน้าแบบนี้ แม่น ดูดี แล้วโครงหน้าของน้องทุกวันนี้ รอยยงรอยยิ้มนี่ นี่ดูดี ยิ้มกะบ่แยะคือเก่าแล้วพี่น้อง ข้อยสังเกตเบิ่งหลายเทื่อแล้ว หลายรูปแล้วเด้ ถึงการพัฒนานี่ นี่ล่ะพี่น้อง คนเราอะบางทีอะ เราต้องอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเนาะ จุดเริ่มต้นนะมันอาจต้องดูการพัฒนาของเขานี่ เห็นการพัฒนาเรื่องการแต่งหน้า เรื่องยิ้ม เรื่องรำนี่พัฒนาขึ้น ข้อยซอมเบิ่งเด้ ข้อยซอมเบิ่งฟอสสิทธิชัย ข้อยซอมนี่ ปกติข้อยสิบ่เคยมารีวิวเพิ่นแบบนี้ ลักษณะนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็เราขอรีวิวอันเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแหน่ เพิ่นเฮ็ดดี การพัฒนาเพิ่นพัฒนาขึ้น ก็ขอชมเชยเนาะพี่น้องเนาะ ดีดีดีฮัก ข้อยก็นั่งซอมเบิ่ง ถึงแม้ไม่ได้เคยพูดถึงนะคะ แต่ซอมเบิ่งอยู่เด้อ ฟอสสิทธิชัยเด้อ แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็ซอมเบิ่งอยู่ ก็จอบ ถ้าสิมารีวิวอยู่เด้อค่ะ นี่ล่ะคลิปแรกของการมารีวิวฟอสสิทธิชัยเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ข้อยมักแฮง เขาว่าเพิ่นดูดีขึ้น ใส่ชุดเพชรแล้วขึ้น แต่งหน้าประมาณนี้ ยิ้มแบบประมาณนี้ คือโอเคเป๊ะค่ะ ถูกต้อง แม่ผู้ใหญ่ให้ผ่านค่ะพี่น้องขา เอาละแม่ ชุดพงชุดเพชรหุ่นเหินได้ เอา ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจแม่ผู้ใหญ่แน่ ฝากเป็นกำลังใจฟอสสิทธิชัยแน่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ผู้ใหญ่ กดหัวใจรัวๆ แม่ผู้ใหญ่แน่ แม่ผู้ใหญ่จะได้มารีแคปสู่พี่สู่น้องฟัง อันนี้ก็เป็นการแสดงอยู่สกลนครพนมของฟอสสิทธิ